สอบถามข้อมูลได้นะคะ ในสำหรับในส่วนของภาคของการของในส่วนราชการนะคะอาจจะพูดไม่ได้ละเอียดหรือน้อยไปนิดนึงเพราะเห็นว่า ท่านยังมีอีกหลายวัน อีก2 สัปดาห์เกือบ2 สัปดาห์9 วันเลยแหละ ที่ท่านยังจะต้องเรียนเกี่ยวกับรายละเอียดเพราะนั้นก็ไม่อยากให้ลงท่านหนักมากเพราะว่าวันนี้วันแรกของท่านน่าจะสบายๆจะได้กลับไปพักผ่อน นะคะ จะมีสอบถามไหมคะ ถ้าไม่มีนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ฟังมาก็หวังว่านะคะ จะได้เป็นข้อมูลหนึ่งที่ท่านจะได้ใช้งานนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะท่านวิทยากรก็ได้มาชี้ให้เราเห็นภาพรวมนะคะในเรื่องของการบริหารการคลังภาครัฐนะคะซึ่งเราก็จะลงรายละเอียดย่อยนะคะลงไปในหัวข้อวิชาต่อๆไปในอีก9วันนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะในนามของผู้เข้ารับการฝึกอบรมนะคะแล้วก็ผู้ดำเนินการฝึกอบรมนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์สุนทรีขามอัดนะคะที่ได้มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับท่านวิทยากรด้วยค่ะ ค่ะเดี๋ยว ขอชี้แจง ในเรื่อง ฮัลโหลค่ะ ที่เซ็นชื่อเมื่อเช้านี้นะคะมีท่านใดที่ยังไม่ได้ตรวจชื่อนามส